กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toung Channel เนาะ แต่เฮากะบ่มีคลิปหยังหลายคือเก่าเนาะ กะมื้อนี้สิมากินซุปไข่มดแดงเนาะ นี่ ไข่มดแดงไข่ลีบเนาะ ยังน้อยๆเลย มื้อนี้บ่าวตุ๋งกินผู้เดียวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาได้วะ เดี๋ยวเฮามาลุยกันเลยเนาะ <laughs> คลิปเฮาก็ห่างหายไปโดนอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเข้าโรงเรียน แต่น่าจะได้ลงคลิปยาวๆแล้วเนาะ เพราะว่าโรงเรียนเพิ่นสั่งปิดอีกแล้ว เพราะว่ายากสถานการณ์โควิด-19 นั่นเอง เดี๋ยวเฮามาลุยกันเลยเนาะ ยังบ่ทันได้ชิมเท่าใด แม่เฮ็ดให้เนาะ ไปย่างตลาดกับแม่เช้านี้ แม่เห็นไข่มดแดงก็เลยซื้อมาให้ หมากแตง สุดยอดไปเลย ข้าวเหนียวฮ้อน เนาะ เอามาโอะเลย สบายดีเด้อ สบายดีคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่นำเด้อ <laughs> เว้าแบบ เว้าภาษาบ้านยังบ่ฮู้ คันผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปบ่าวตุ๋งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องนะคะ อีกอย่างก็อย่าลืมกดติดตามให้พร้อมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตุ๋งเนาะ ผักเสริม ผักหอมเลือด ผักหอมเหือดบ่ หรือผักหอมหยังก็บ่ฮู้แหละ เว้าไปเลยนะ ครับ จิ้งหรีดฮ้องพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง นี่ หมากแตง คันไผเข้ามาแล้วอยากให้บ่าวตุ๋งกินอาหารประเทศลาวเนาะ หรืออาหารอีสานเฮากะบอกได้เนาะ อยากให้กินอาหารหยังหรือกินอีหยังกะฝากบอกได้ใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อบาดนี้ <laughs> ใกล้สิหมดแล้วบาดนี้ แซ่บคักอีหลี นี่พี่น้อง สิหมดละ ไข่มดแดง คลิปนี้คันไผเข้ามาเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกะกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตุ๋งเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่กะฝากกดติดตาม แล้วกะกดกระดิ่งไว้เนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้บ่าวตุ๋งพร้อมไปเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ คำสุดท้าย ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย <laughs>